สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มานำเมนูเสนอ ซูชิลาบปลาดุกครับ แยกเนื้อกับหนังนะครับ หนังนี้เอาใส่ทีหลัง แล้วก็ใส่หนังปลาดุกทีหลังนะครับ ตัวนี้จะทำให้กรุบๆ ตามด้วยผัก เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จะเอาไปทำโลลาบปลาดุกครับเพื่อนๆ แล้วก็นำลาบปลาดุกมาม้วนใส่ไข่นะครับผม เริ่มม้วนกันเลยครับ รูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็นำมาหั่น
อ๋อไม่คม
ตัดหัว ตัดท้าย แล้วก็หั่นเป็นชิ้นครับ เป็นไงครับเพื่อนๆ หน้าตาซูชิลาบปลาดุก อร่อยอร่อยครับผม